วิเคราะห์นะครับในเรื่องของเบอร์มังกรตัวเลขมังกรนะครับที่มาที่ไปเป็นอย่างไรเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าที่มาที่ไปของเขาเป็นอย่างไรจึงจะจัดเบอร์โทรศัพท์ให้กับลูกค้าหรือคนที่มาหาเราได้อย่างถูกต้องครับมาดูกันนะครับความหมายของเลข7เลข7นะครับผมเริ่ม789นะฮะเลขมังกรโดยเฉพาะอย่างอื่นจะคงไม่เกี่ยวนะครับวันนี้นะครับ789เลข7ก็คือความหมายของตัวเลขนะฮะมันใช้แรงงานนะครับหรือคนหมู่มากหรือกรรมกรความทุกข์ความเหนื่อยอะไรต่างๆนะฮะก็บริษัทเรามีลูกน้องเยอะๆไงตอกบัตรปุ้งปังปังคนนู้นคนนี้หรือร้านสะดวกซื้อหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันย่อยมือตอกเหล็กมัดเหล็กอะไรตามแต่แบกของแบกอะไรก็แล้วแต่นะฮะบริวารนะฮะเลข7คือบริวารเลยทีเดียวทุกคนครับถ้ายุคหนึ่งคนจีนเขาบอกว่า1ยุคมันจะมี20ปีนะครับยุค7ตอนนี้เราอยู่ยุค8แล้วก็ยุค9นะฮะฟังให้ดีนะฮะยุค7ตอนนี้เราอยู่ยุค8ครับเลข8จึงมีกำลังที่สุดในยุคนี้นะฮะ789เขาเรียกว่ายุคล่างยุคต้นก็คือ1 2 3เขาเรียกยุคต้นนะฮะยุคกลางก็คือ4 5 6แล้วตอนนี้เราอยู่ยุคนะครับยุค8นะฮะก็มียุคล่างนะฮะก็คือ7 8 9ฉะนั้นจึงความหมายว่าเลข7หมดไปแล้วเลข8นี้จะเริ่มตั้งแต่ปี2547ไปจนถึง2567 20 ปีนะครับคลองไว้20 ปีทีนี้มาดูการใช้งานของเขาว่าใช้อย่างไร ใช้อย่างนี้ครับเลข7มันหมดกำลังไปแล้วนะครับสมัยก่อนเห็นไหมฮะช่อง7อะไรก็แล้วแต่จะมีทีวีดังมากเลยสมัยก่อนสียอดกุมารเอ้ยแม่ปลาบูทองเอ้ยอะไรเอ้ยแต่ทีนี้ตอนหลังมาเนี่ยคนก็เริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับเห็นไหมครับเปลี่ยนแปลงมาทันทีเลยทีนี้มาเป็นยุค8เห็นไหมฮะยุค8ก็คืออะไรที่ใหญ่โตนะครับเช่นร้านขายที่ว่าสุขภัณฑ์เล็กๆนะฮะเดี๋ยวนี้เป็นร้านใหญ่แล้วร้านขายวัสดุก่อสร้างห้างสรรพสินค้าเกิดขึ้นอะไรที่ใหญ่ๆใช้เลข8ครับเห็นไหมครับนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดครับส่วนเลข9คือความทันสมัยที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้ฮะของทันสมัยไฮเทคแรกไปเกี่ยวกับเรื่องของธาตุไฟครับเห็นไหมฮะทีนี้ผมจะมาเปรียบเทียบง่ายๆให้ฟังง่ายๆเอามาวิธีการใช้งานเลข7ก็เหมือนกับเปรียบเทียบนะฮะเหมือนกับทหารนะฮะเยอะๆเลยวิ่งกันสมัยหนังจีนเห็นหนังจีนไหมฮะเห็นหนังจีนไหมที่ถือหอกถือดาบแต่ไม่มีเขาเรียกเป็นริ้วล้อพวกนี้นะจะไม่มีม้าขี่นะฮะมีแต่โล่แล้วก็ถือหอกถือดาบวิ่งกันถือดาบเนี่ยนะเขาเรียกว่าอันนี้จะไม่ต้องใช้ความคิดใช้กำลังอย่างเดียวนั่นคือเลข7ฮะความหมายเป็นอย่างนี้ฮะและเลข7โดนหลอกง่ายๆนะฮะบางทีหลอกเขาหลอกแบบที่มีเลข8ที่มีกลยุทธ์นะฮะด้วยกลยุทธ์เพียงคนเดียวของเลข8คนเดียวคิดหนึ่งเห็นไหมฮะฉะนั้นเลข7ก็คือแรงงานใช้แรงงานนะครับถ้าเรามีแรงงานอยู่ต้องใช้เลข7เห็นไหมครับต่อมาเลข8คือเล่ห์เหลี่ยมกลยุทธ์นั่นคือเป็นคนที่นักคิดนะครับต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น แม่ทัพในกองที่จะตีบ้านยึดเมืองแล้วก็ใช้มันสมองเนี่ยบุกเข้าไปนะครับโจมตีเผาไฟให้ไฟว่ามันจะทิศทางลมไปทางไหนอย่างนี้เอาดอกธนูเห็นไหมครับเห็นถ้าตีบ้านยึดเมืองได้จะชอบสุรานารีนะครับเต้นรำร้องเพลงกินเหล้าเมานี่นะฮะก็คือเลข8ความหมายของเลข9คือฮ่องเต้ หรือนิพพานหรือที่สูงๆขึ้นไปนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับฉะนั้นจึง789มารวมกันจึงหมายความว่าเป็นพลังมังกรที่ยิ่งใหญ่ครับนี่คือความหมายของเปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่ามันเป็นแบบนี้ครับนี่คือเลข789แต่จริงๆแล้วมันมาจากดาวยุคครับกำลังของเลข8จึงแรงที่สุดและอนาคตต่อไปข้างหน้าเลข9จะมาแรงที่สุดครับนะฮะทุกคนครับนี่เป็นไงครับเรื่องราวของตัวเลขมังกรมาจากไหนครับทุกคนครับเวลาหมดแล้วด้วยความปรารถนาดีจากกระผมอาจารย์โรจน์บ้านโรจเจริญหรือสินแสท่าประสงค์ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขและใช้ตัวเลขดีๆครับวันนี้สวัสดีครับ